สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Puffin House Review นะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว กางเกง Fjallraven นะครับที่ผมใส่อยู่นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Abisko Lite Trousers นะครับ Zip-off นะครับผม รุ่น Zip-off กับไม่ Zip-off เนี่ยต่างกันตรงที่ว่ารุ่น Zip-off จะถอดขากางเกงได้นะครับ แต่รุ่นที่ไม่มี Zip-off เนี่ยก็จะแค่เป็นขากางเกงขายาว ต้องบอกก่อนว่าเจ้ากางเกงตัวนี้ครับเป็นกางเกงผ้า G หนึ่งพัน Lite ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า กางเกงตัวนี้เป็นกางเกงที่เหมาะที่สุดกับบ้านเรา นะครับกับบ้านเราเลย ข้อเสียอย่างหนึ่งของ G หนึ่งพัน Lite เนี่ยคือมันกันยุงไม่ได้ครับ แต่ว่าฟังก์ชันอื่นๆของ G หนึ่งพัน เนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะครับ G หนึ่งพัน ปกติเนี่ยจะสามารถกันยุงได้ แต่ G หนึ่งพัน Lite กันยุงไม่ได้ แต่ยังสามารถแว็กได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะราคาแพงนิดนึง แต่ผมมองว่าคุ้มค่ากับการใช้เดินป่าบ้านเรามากๆ ถ้าคุณเป็นนักเดินป่าที่เดินป่าบ้านเราเป็นประจำเนี่ย ตัวนี้ work มากๆนะครับผม แล้วตัวนี้ถ้าเป็นรุ่น Zip-off สามารถถอดขากางเกงได้นะครับผม โดยที่เวลาถอดขากางเกงเนี่ยมันจะมีซิปอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราลูด นะครับ พอเราถอดขากางเกงมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าผ้าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นผ้ายืด ข้อต่อกางเกงตรงนี้ก็จะเป็นผ้ายืดเหมือนกันนะครับ เป็นช่วงข้อพับข้างหลัง มันจะต่างจากรุ่น Vida Pro ตรงที่ว่ารุ่น Vida Pro เนี่ยจะไม่มีผ้ายืดเลยนะครับ เป็นผ้า G หนึ่งพัน หมดเลย เพราะฉะนั้นผ้ามันจะค่อนข้างแข็ง แล้ว G หนึ่งพัน เนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันค่อนข้างร้อนสำหรับใน Thai นะครับ ตัวนี้เนี่ยใน Thai เนี่ยใช้ได้ดีเลยนะครับ และแน่นอนว่าตรงนี้เป็นช่วงขานะครับ ตรงช่วงขาเนี่ยสังเกตว่าผ้ามันจะ texture เหมือนผ้า canvas เลยนะครับ ตรงนี้คือ G หนึ่งพัน Heavy Duty เป็นแค่ตรง part นี้ part เดียวนะครับของตัวกางเกงที่อยู่ตรงช่วงนี้นะครับ ตัว G หนึ่งพัน Heavy Duty เนี่ยเขาทำออกมาให้สำหรับรู้ว่าเวลาเราเดินป่าตรงเนี้ยมันจะเกิดการเสียดสีเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะทำตรงนี้ให้หนาเป็นพิเศษนะครับ ถ้าอย่างของ Vida Pro เนี่ยเจ้าตัวตรงนี้ที่เป็นตัวรัด ปลอกรองเท้าครับ มันจะเป็นกระดุม แต่เจ้าตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าต้องแจ้งก่อนว่า Abisko เนี่ย ชื่อของซีรีส์ Abisko Abisko เนี่ยทำออกมาเป็นซีรีส์สำหรับ Lightweight โดยเฉพาะใน Fjallraven เนี่ยจะเขียนแรงไว้เลยว่า Abisko เป็น tight สำหรับการปีนเขาเวอร์ชัน Lightweight นะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยเลือกที่จะใช้อุปกรณ์พวกนี้ให้มันเบาลงน้ำหนักเบาไม่มีน้ำหนักเยอะ ถ้าเทียบกันระหว่างกางเกงตัวนี้กับ Vida Pro จะรู้สึกได้ชัดเลยว่า Vida Pro กางเกงหนักกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ตรงนี้ นะครับเป็น จี เทาซัน นะครับผมตรงนี้คือช่วงไหนตรงนี้คือช่วงขาตรงนี้ด้านในของเรานะครับเนี่ยสังเกตไหมครับว่าตรงนี้คือเนี่ยครับมันจะเป็นสองข้าง มันเอาไว้ช่วยให้เวลาเราเดินเสียดสีกันนะครับเนื้อผ้าตรงนี้ไม่สึกไปซะก่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น จี เทาซัน จี เทาซัน Heavy Duty จี เทาซัน นะครับผมแล้วก็ถ้าสังเกตนะครับตรงตะเข็บตรงหัวเข่าตรงนี้จะเป็นช่วงหัวเข่าเนาะเขาจะเย็บเข้ามุมตรงนี้นะครับเย็บเข้ามุมหมดเลยนะครับเย็บเข้ามุมแล้วมันจะรู้สึกว่ากางเกงมันทรงแปลกๆแต่จริงๆแล้วมันเป็นการเย็บเข้ามุมเพื่อที่ให้สำหรับเวลาหัวเข่าเราได้งอครับผ้ามันไม่เบียดจนหัวเข่าเราพุ่งจนผ้ามันเสียดและเจ็บเพราะนั้นตรงนี้ครับพอเขาเย็บมุมมาอย่างเงี้ยมันจะทำให้ผ้าตรงนี้ครับโค้งตามหัวเข่าเราพอดีนะครับลดการเสียดสีได้นั่นเองนะครับผมตัวกางเกงนะครับจะมีช่องซิปนะครับสองช่องด้านหน้าตรงนี้นะครับผมก็รูดนะครับแล้วก็เก็บไว้ได้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็รูดปิดนะครับแล้วก็มีช่อง ตรงนี้อีกหนึ่งช่องนะครับ ฝั่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมไอ้ที่ร้อยเข็มขัดเนี่ยจะมีห่วงตรงนี้นะครับแยกออกมาต่างหากหนึ่งอันตรงนี้เนี่ยเอาไว้คล้องพวก carabiner ได้นะครับจะมีเอาไว้เหมือนกับห้อยพวงกุญแจนู่นนี่นั่นมีทั้งสองฝั่งนะครับตรงช่วงด้านหน้าตอนก่อนกระเป๋านะครับผมจะสังเกตได้ว่า Fjallraven เนี่ยจะมียางยืดตรงช่วงนี้นะครับทำให้เวลาเราก้มเนี่ยผ้ามันยืดออกนะครับมันเข้ากับตัวสรีระเราได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็จะมีทีนึงตรงช่วงขาแล้วก็ช่วงเป้านะครับช่วงเป้าก็จะเป็นยางยืดเหมือนกันเพราะว่าฉะนั้นเวลาเราก้มลงมานะครับ ต่อให้เป้ามันมีการยืดขยายยังไงนะจะไม่เกิดเป้าขาดนะครับจะไม่มีอาการนี้เลยเพราะว่า Fjallraven ใส่ตรงนี้มาเป็นยางยืดให้ทั้งหมดเลยนะครับผมด้านหลังไม่มีกระเป๋ากางเกงด้านหลังนะครับเพราะเขารู้ว่าเราเดินป่าเนี่ยเรานั่งพื้นอ่ะเขาไม่อยากให้เราเอาอะไรใส่ในนี้ให้มันดันแล้วทำให้กระดูกสันหลังมันคดเวลาเรานั่งนะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ยเมื่อถอดกางเกงออกขากางเกงออกทั้งคู่นะครับ เป็นตัว zip off เนาะมันก็จะเหมือนได้กางเกงขาสั้นอีกตัวหนึ่งพอถอดออกมานะครับมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเหมือนว่าเราซื้อกางเกงตัวเดียวครับได้กางเกงสองตัววันไหนเดินเข้าป่าลึกๆนะครับ แล้วต้องการการป้องกันก็ใส่ขายาวเนาะวันไหนไปแคมปิ้งชิลๆนะครับก็ถอดขาได้กางเกงขาสั้นอีกตัวหนึ่งก็คุ้มนะครับรุ่นเวอร์ชันที่เป็น Zip-off กับไม่ Zip-off เนี่ยต่างกันนิดเดียวนะครับราคาต่างกันประมาณ สามถึงสี่ร้อย กว่าบาทนะครับผมแต่ว่าเท่ากับว่าเหมือนคุณได้กางเกงสองตัวเลยแต่บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่าตะเข็บซิปตรงเนี้ยมันจะรู้สึกว่ามันมีผ้าคลุมมันอยู่นะครับตรงนี้แต่บางคนอาจจะไม่ชอบอาจจะรู้สึกว่าเวลาใส่ไปเรื่อยเหมือนมันเสียดสีและโดนบาดก็ได้นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบตัวนี้มากนะครับวันไหนแบบว่าเดินป่าก็ใส่ขายาววันไหนแบบเที่ยวชิลๆก็ใส่ขาสั้นนั่นเองนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับตัว Abisko Lite Trousers Zip-off นะครับตอนนี้ผมถอดขามันออกไปแล้วนะครับผมก็ถ้าชอบและถูกใจนะครับสามารถมาดูได้ที่ The Puffin House นะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลมาทางที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ